สวัสดีครับผมพบกับผมแล้วก็ช่อง VchaiBlog นะครับ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาทำกับข้าวกันที่กระท่อมนะครับ ก่อนจะทำเนี่ยเราจะมาเก็บดอกอัญชันกันนะฮะก็ดอกอัญชันเนี่ยเก็บแล้วก็ตากแดดมันก็จะเป็นดอกอัญชันแห้งเอาไว้หุงกับข้าวหรือเอาไปทำน้ำอัญชันได้ด้วยนะครับ ลักษณะก็นี่เป็นดอกอัญชันที่เกิดริมรั้วที่เราปลูกไว้นะฮะก็เก็บใส่ อันนี้แล้วก็ตากแดดก็ได้ดอกอัญชันนะฮะก่อนที่จะทำกับข้าววันนี้มีกับข้าว ที่ทำแบบง่ายๆเลยนะฮะอยู่ที่กระท่อมนะครับผมเดี๋ยวเก็บดอกอัญชันก่อนที่เราจะทำกับข้าวกันนะฮะ นี่ก็จะเป็นดอกอัญชันนะครับผมที่เรา ปลูกไว้ ข้างๆรั้วนะฮะมันจะออกเยอะมากมันเป็นดอกอัญชัน ประมาณนี้นี่ประมาณนี้ นะฮะ ค่อนข้างร้อนหน่อยวันนี้ นะครับเดี๋ยว พอเสร็จแล้วก็ใส่ตะกร้าไว้ แบบนี้นะครับ เก็บ ดอกอัญชันไปเรื่อยๆนะฮะ นี่ดอกอัญชัน ตากแดดสองแดดก็ได้กินแล้วดอกอัญชันอ่ะมันไม่ได้ตากแดดยากนะครับ นี่ดอกอัญชันนะครับ เยอะนะฮะต้องบอกว่าดอกอัญชันนี่เยอะมาก บางส่วนที่เราไม่ได้เก็บเนี่ยมันก็จะเห็นมันก็จะแห้งเหี่ยวไปก็น่าเสียดายนะครับ จะเก็บมาตากแดด นี่นะฮะนี่ดอกอัญชันที่เราเก็บนะครับนี่ แล้วก็ได้ดอกอัญชันมาแล้วประมาณนี้เราก็ตากแดดไว้ นะฮะที่ตากดีๆหน่อยนะครับ ตอนนี้ดอกอัญชันที่เราเก็บนะฮะก็เรียบร้อยเรามาตากไว้ นะครับตรงนี้ตากแดดเพื่อที่จะเอาไปทำประโยชน์ได้อย่างอื่นเยอะนะฮะจริงๆแล้วดอกอัญชันมันก็มีประโยชน์ที่ค่อนข้างเยอะนะฮะ ทำน้ำอัญชันก็ได้หุงใส่ข้าวก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวตากไว้ตรงนี้นะฮะนี่ตรงนี้ตรงไอ้ค้างผักเชียงดาเพราะผักเชียงดาเนี่ยมันกำลังเกิดนะครับ หลายคนบอกว่าผักเชียงดาคืออะไรผักเชียงดาก็จะเป็นผักพื้นบ้านอีกผักหนึ่งนะครับที่ มันจะมีรสชาติขมๆหน่อยประโยชน์ก็จะเป็นลดคอเลสเตอรอลแล้วก็ลดความอ้วนนะครับผมที่เขาเด็ดยอดมันอะแบบเนี้ยตรงนี้นะฮะเอาไปตากแดดแล้วก็ทำชาผักเชียงดากันแต่ว่าทางเนี้ยคนภาคเหนือเนี่ยก็จะไปแกงเอาไปลวกกินกับน้ำพริกนะครับผม ก็จะเป็นผัก สามัญประจำบ้านเลยแหละคือต้องปลูกไว้เพื่อที่จะเอาไปแกงใส่พวก ผักชะอมนะฮะผักชะอมแล้วก็ รอเวลาให้ตัวดอกอัญชันเราเนี่ยมันแห้งนะแล้วก็เอาไปทำประโยชน์นะครับระหว่างนี้เราก็ไปดูเครื่องปรุงที่เราจะแกงเห็ดถอบวันนี้นะเห็ดเป็น เห็ดถอบแรกเลยแหละนะครับผมที่ ขออนุญาตนะเพราะว่า เพราะว่า <laughs> เขาเรียกว่าอะไรมันร้อนนะฮะต้องบอกว่าบรรยากาศที่นี่ร้อนมากนะครับผมช่วงกลางวัน เดี๋ยวไปดู เห็ดถอบกันแล้วก็แกงเห็ดถอบกินเป็นอาหารวันนี้นะฮะ
โอ้
ล้างเห็ดถอบ
เห็ดแก่มาก
เห็ดแก่ ล้างเห็ดถอบนะฮะ ต้องเอามีดมาปาดไหม หล่น ใบเม่านี่ก็จะมีรสเปรี้ยวๆหน่อย แกงใส่เห็ดถอบ ตอนนี้เราก็เตรียมพริกแกงกันนะฮะก็มี หอมแดงกระเทียมแล้วก็ พริกชี้ฟ้านะครับผมหรือว่าพริกจินดา นะเพื่อเตรียมโขลกแล้วก็ ดำๆนั่นก็คือเห็ดถอบหรือว่าเห็ดเผาะนะฮะแล้วก็ใบเม่า ครับหลังจากที่เครื่องแกงเราเดือดแล้วเนี่ยเราก็ใส่เห็ดเผาะหรือว่าเห็ดถอบลงไปนะฮะ แล้วก็รอให้เห็ดถอบสุก ก่อนจะปรุงรสด้วยเครื่องปรุงต่างๆแล้วก็ตามด้วยใบเม่านะฮะ แล้วก็ที่เราเห็นนะฮะเขียวๆนี่ใบเม่า ใบเม่านี่จะให้รสชาติเปรี้ยวหน่อยนะฮะ ก็เด็ดแต่ยอดอ่อนๆมาแล้วก็ หั่นนะครับหั่นใบเม่า ปรุงรสด้วยน้ำปลานะครับ น้ำปลา แล้วก็น้ำปลาร้า แล้วก็ผงปรุงรส รสดี หน่อยนึงนะฮะ ชิมนะ ชิมดู ตอนนี้เราก็กำลังรอนะฮะ ให้แกงเห็ดถอบของเราเนี่ยเดือดได้ที่แล้วก็สุกนะครับ ระหว่างนี้ก็ รอให้แป๊บนึงนะฮะ ใช้เวลาไม่นานทิ้งช่วงหน่อยนะครับ สุดท้ายก็ใส่ใบเม่านะ ก่อนที่จะยกลง ตอนนี้แกงเห็ดถอบของเราก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวมาลองชิมกัน ครับผมตอนนี้แกงเห็ดถอบนะฮะ สูตรนี้เด็ดเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะฮะ สูตรเด็ดนะครับผม แกงเห็ดถอบใส่ใบเม่า แล้วก็ อันนี้ก็เป็นข้าวกันจิ้นนะครับ ข้าวกันจิ้น ลักษณะประมาณนี้ ข้าวกันจิ้นก็จะเป็นข้าวที่คลุกด้วยเลือด แล้วก็เอาไปนึ่งนะครับ กินกับแกงเห็ดถอบวันนี้นะฮะ เห็ดถอบไม่ได้ซื้อข้าวเหนียวมานะฮะ เห็ดถอบก็ประมาณนี้ มาลองชิมสูตรนี้ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เห็ดถอบก็ปีหนึ่งได้กินครั้งหนึ่งนะ ค่อนข้างที่จะ มีราคานะฮะ นี่ประมาณนี้นี่เห็ดถอบ มาชิมก่อน อร่อย กลมกล่อมมาก กำลังดี ไอตัวเห็ดถอบเนี่ย ข้างนอกมันจะเหนียวกรึบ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  แต่ข้างในมันจะนิ่มๆหน่อย ให้ความรู้สึกเหมือนกินเนื้อให้ความรู้สึกเหมือนกินเนื้อเลยนะฮะ แล้วก็เข้ากันมากใช้ได้ แล้วก็มีความ เค็มของ น้ำปลาของน้ำปลาร้า แล้วก็ความเปรี้ยวของ ใบเม่าเนี่ย กินข้าวนึ่งนะข้าวเหนียวนะ เห็ดถอบทำอะไรก็อร่อยนะ นอกจากแกงแล้วเนี่ย บางคนก็เอาไปผัดก็มีนะ ผัดเห็ดถอบ หรือว่าเห็ดเผาะ บางคนก็ ไปดอง เก็บไว้ได้นานนะครับนี่ นี่เป็นข้าวกันจิ้นนะฮะแล้วก็กินข้าวกันจิ้นกับ เห็ดถอบวันนี้ที่กระท่อมนะฮะ ก็ขอบคุณเชฟนะฮะที่ <laughs> พ่อครัวนะฮะ ที่ทำกับข้าวให้เรากินวันนี้ ไอตัว ข้าวกันจิ้นเนี่ย เป็นข้าวคลุกด้วยเลือดนะฮะเราจะกินกับรากชู แล้วก็ผักชี นะฮะ มันจะเป็นสมุนไพรแล้วก็เข้ากันมากนะฮะ อร่อยดี ชอบเห็ดถอบนี่แหละเพราะว่า มันอร่อยนะครับ ไอ้ลูกๆนะเวลามันแตกในปากนะบึ้มนะโอ้โหน้ำ กระจายนี่ว่า <laughs> ได้รสชาติของ อรรถรสแบบว่าทำให้กินอาหารได้อร่อยขึ้นนะ โอเคครับเดี๋ยวจะขออนุญาตกินอาหารกลางวันวันนี้นะฮะที่กระท่อมเราแกงเห็ดถอบแล้วก็ข้าวกันจิ้นนะครับผม มือกินผักชี